สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล กรีดยางสวนวังซ้งครับ ไม่ได้กรีดตั้งแต่พายุพี่น้องดู ตะลูกงุ้งไง ตั้งแต่พายุมาพี่น้อง เท่าปานนี้แหละพี่น้อง จนหนาวได้สามมือแล้วพี่น้อง หนาววันที่สาม ขนาดแดดออกร่มมากยังหยิบได้จ่อยอยู่พี่น้องนี่นะ อืม ว่าหน้าตายว่าต้นน่ะ โอ้แม่นดิ ใช่เลยใช่เลยต้นนี้หน้าตายพี่น้อง สิทธิ์มีด บุพานไปไหนพี่น้องต้นนี้ยางหน้าตาย ยางสวนวังซ้ง น้ำพี่น้อง แต่ลูกยุง หน้ายางมันกี่เทิงไหล ดำเบ้อพี่น้อง ดู ไม่ได้กินนานๆเนี่ยสิไรของอยู่ ต้นเนี้ยหนาตาย ต้นนี้ อ๋อก็ยังออกมาแล้วพี่น้อง ออกซ่ามันไม่อยากออก ออกอยู่พี่น้อง ซึมตุดตวดเลย อืมกำลังแลน <laughs> ไม่ได้รับการกระตุ้นนานพี่น้อง อืดจังหน่อย อืดนิดนิด ลองพี่น้องลูกยุง อืม ลูกยุงลูกยุง ไม่ได้กรีดนาน ท่อน้ำยางก็ไม่เปิด ต้องกระตุ้นสองมีดแล้วพี่น้อง อืมต้นนี้สีเร็วๆพี่น้อง ต้นใหญ่เริ่มไหลแรง เร็ว อืมตัวนี้ ลูกยุงเออพิลึก ลูกยุงลูกยุง จักจนหลง จวดบ่พี่น้อง จวดอยู่พี่น้อง จวดจวดจวด เนาะ ดูครับดูเพิ่นกรีดไปก่อน ดูครับดู ต้นใหญ่ๆไหลเร็วๆ อืมเนาะ ตั้งกล้องไว้เนาะ ตั้งกล้องบ่ได้ตั้งกล้องบ่ได้ อืมไม่อะมัน เร็วอยู่เด้เนาะพี่น้อง ได้ได้ได้พี่น้อง เอาพี่น้อง กรีดแล้วจังเลาะเบิ่งน้ำยางน้ำก้นน้ำกันพี่น้อง ว่า ไม่ได้กรีดนานๆนี่จะได้หลายอยู่บ่พี่น้อง เอาพี่น้อง เบิ่งน้ำยางพี่น้อง ได้ ต้นนี้บ่หลายปานใดพี่น้อง ขอนก้นขึ้นมา ตัวต้นนี้ได้ เกือบครึ่งนะพี่น้อง ต้นนี้เกือบครึ่งพี่น้องเนี่ย ต้นหน่อยต้นหลายพี่น้องไม่ได้กรีดเถิงเนาะพี่น้อง ดู ฮะ ยางไม่ได้กรีดเถิงแหละ นี่ประมาณเกือบครึ่งพี่น้องโกน้อยโกใหญ่กะ เศร้าหน่อยเนี่ยต้นนี้ เกือบครึ่งพี่น้อง ย่างเบื้องหน้าต่ำพี่น้อง หน้าต่ำหน้าต่ำพี่น้อง คือป่ะโอ้หน้าสูงพี่น้องหน้าสูงต้นนี้ครึ่งพี่น้อง หน้าสูงครึ่ง หน้าต่ำก็ครึ่งพี่น้อง ครึ่งโปพี่น้อง เอาพี่น้อง